คนที่เคาะระฆังนี่คือพระราชานะครับ พระราชา ป๋าราชาครับชื่อแก
ตายไปนี่ราชธานีใหญ่แผ่อาณาไกลไกลสยามไทยสืบมา บนเมืองฟ้ารัตนาโกสินทร์บารมีแผ่นดินถิ่นไทยหมู่เจ้า นามเมืองฟ้าสกลทวาปีใหญ่พยอดฟ้านั้นได้เพิ่นแต่งไว้ต่อมา ให้คำว่าทลาแห่งธานีนามสกลวาปีสมดีแผ่นลา กายมาฮอดรัชกาลที่3ปี2381คะนึงไว้ละโซคน บนคนล้นพนังเก่าเจ้าอยู่หัวบ่มีหมอหัวเสาเข้าใดเพิงพาเกียรติกองฟ้านามว่าสกลนครเมืองนครทั้งมวลสืบมาสู่มือนี้ มีธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน ผู้บนสถานผู้นำลอดเชิงชุม ประเสริฐดีเป็นที่ชุมนุมหอยพระบาทห่มทรงเป็นมิ่งขวัญเมือง ลือเรื่องละเมืองงามภาษา ขนาดละสาวย่อผู้ไทย
ปูมีมากปูมันของปูเลย
ไทยโซ่ไทยลาวไม่ไกลย้อยกระเลิงใจให้
โอ้โห
เลยบอกคือยังเลยกินจะมากเลย
เจ้ามาเยี่ยมชม อุดมแดนธรรมชาติความยาวอาจลาดละแม่นเขาภูพาน
ปูม่วงหนองหานได้สุวรรณนองเลย
อันนี้
แห่งพุทธแห่งแดนอีสานเมืองสกลสักวันบ้านเฮาลมเย็น
ปู่มาจาก หนองหานนะครับนี่ครับมาเข้าร่างนะครับ
เป็นบนคา บนคาไขปองอาณาให้ผู้อ่านสมซื่นย่อคน
มาเข้าร่างนะครับ มาจากหนองหานนนครับ
ละคนไทยละย่อไว้ไข่เสียน
วัดพระธาตุเชิงชุมเลย
ครับพระธาตุเชิงชุมนะครับ
เวียนอ่อนย้อนละฟอนทำเสียงลำให้บุญนำไปถึง
ลุงมนนะขนลุกเลยนะครับเนี่ยครับ
ชั่วกาลนานเดิน
เป็นมากเป็นผลเด้อ
เพิ่น เออเจ้าเอาให้ตัวเพิ่นเอาให้ ไปไว้อยู่ลานเฮาก็มาปู
ของฝากเด้อ
ค่ะ
ปู่ เป็นย่า ย่า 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 ป้า ถามเพิ่นนะ ย่าอีหยัง
ถามเพิ่นเลย
ย่า ย่า ย่าหยังครับเนี่ยครับ
วัวเงือกนาค
สุวรรณยศนาค
มนุษย์มันมาเงือกนาคทั้งนั้น
อ๋อ ครับ ครับ
สุวรรณนาคของปู่น้ำเลือดวัดพระธาตุเชิงชุม
ครับ ครับ ครับ
ของเมืองหนองหาน
ครับ ครับ ครับ
มาเยี่ยมมาคอย